สนามการแข่งขันกีฬาวู้ดบอลในศึก ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ ครั้งนี้ต้องบอกว่าคึกคักไม่แพ้กว่าการแข่งขันครั้งที่ผ่านๆมาเลยนะคะ เพราะว่านี่คือกีฬายอดฮิตของบรรดาผู้สูงอายุค่ะ ครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันถึงกว่า 500 คนค่ะ ซึ่งทุกคนบอกว่าแฮปปี้จริงๆ ที่ได้มาแข่งขันสนามแห่งนี้ที่อยู่ในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
เหล่านักกีฬาวู้ดบอลรุ่นใหญ่ไฟกระพริบจากทั่วประเทศได้มารวมตัวกันอีกครั้งในศึก ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ ครั้งที่ 3 ที่สนามกอล์ฟกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า นี่คือทัวร์นาเมนต์ที่รอคอยที่จะได้มาเจอกับเพื่อนๆในจังหวัดอื่นๆ โดยการแข่งขันวู้ดบอลในศึก ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ แบ่งเป็นรุ่น 35-59 ปี และรุ่น 60 ปีขึ้นไป ซึ่งปีนี้มีผู้เข้าร่วมชิงชัย 565 คน อายุมากสุด 86 ปี แน่นอนว่าผู้เล่นส่วนใหญ่จะดูอ่อนกว่าอายุจริง เพราะการเล่นกีฬาชนิดนี้จะช่วยฝึกสมาธิให้มั่นคง มีสายตาดีในการคาดคะเนการตีลูกให้แม่นยำ และยังนำมาซึ่งความแข็งแรงของร่างกายอีกด้วย ที่สำคัญอุปกรณ์มีราคาที่จับต้องได้ ไม่แพงจนเกินไป ซึ่งหลายคนบอกว่าเมื่อได้เล่นแล้วก็จะติดใจอยากเล่นไปเรื่อยๆ แม้แต่คนที่มีอาการเจ็บป่วยก็มีอาการดีขึ้นเมื่อมาเล่นวูดบอล
70 ปีครับ การเล่นบอลผมเริ่มตั้งแต่เกษียณมาเลิกจากกอล์ฟเพราะว่าเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายแล้วก็ร่างกายมันก็ มันแข็งแรงน้อยลงนะครับพอมาเล่นนี่มันเดินใช้เดินเป็นการออกกำลังกายช่วยสุขภาพดีขึ้น ลงทุนในไม้แค่ 2,000 3,000 อันนี้ 2,500 นะครับ อดีตนะครับ อดีตแต่เดี๋ยวนี้ประมาณ 3,000 4,000 นะครับ แล้วก็อานเดียว ถ้าเราไม่ตีให้มันหัก หรือไปทุบมันยังไงให้มันหักพังไป
มีถูกกว่านี้ก็มี
มีครับ ประมาณ 2,000 1,800
ฟุตบอลให้ประโยชน์ก็คือให้สมาธิ ให้ร่างกายเราแข็งแรง ให้ความอดทน แล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็สอนให้เรามีความเพียรพยายาม ทนร้อนทนแดดทนฝนทนหนาว ทนอารมณ์คนด้วยค่ะ <laughs> ได้ธรรมะอยู่ในตัวค่ะ
มีหลายคนทักไหมคะว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า 74
ก็มีเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเราไปทั่วประเทศอยู่แล้วค่ะเป็นคู่ที่มากที่สุดต่างประเทศเราก็ไปนะคะ เราก็จะมีความสุขค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขอะสำหรับวัยเราที่ว่าหลัง60 70 80แล้วแต่เรามาเล่นกีฬานี้ก็จะเป็นมีความสุขอะขนาดแม่นี่70แม่ขับรถมานะ ไปหมดเลยอุ้ยทีนี้ก็แบบประทับใจมากค่ะมีชายทะเลด้วยก็เหมือนได้มาพักผ่อนนี่แต่เราก็มีกีฬาคือเป็นหลักมาเล่นกีฬาแล้วเหมือนกับเรามา holiday อะใช่ไหม มีกีฬาด้วยค่ะ ขนาดเนี้ยแม่ยังโอ้ติดใจเลยนะเขาแข่งเฮ้ยมีไม่ว่างไหมเนี่ยเอาไปด้วยได้ไหมอะไรเนี่ยไป
ผู้ช่วยศาสตราจารย์จันนีกิติบวร อุปนายกสมาคมกีฬาวู้ดบอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่า การที่ศึก Thailand Open Master Games ครั้งนี้ มาจัดที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม มีทะเลที่สวย ถือว่าถูกใจนักกีฬามากๆค่ะ เพราะเมื่อแข่งขันเสร็จแล้วก็ยังได้ถ่ายรูปผ่อนคลายกับบรรยากาศดีๆ ช่วยให้หายเหนื่อยจากการแข่งขัน ที่สำคัญสนามยังสวยและได้มาตรฐานอีกด้วยทำให้นักกีฬาทุกคนมีความสุขกับการแข่งขันมากกว่าเดิม นอกจากนี้ก็ยังบอกว่ารู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่มีผู้สูงอายุมาเล่นกีฬาชนิดนี้มากขึ้นทุกๆปี
ก็ ดีใจและภูมิใจนะคะว่าอย่างน้อยเรามีกีฬาให้ผู้สูงอายุเลือกเล่นอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะสตรี ผู้หญิงเนี่ยเมื่อ หากีฬาที่จะเล่น มันไม่มีกีฬาอะไรที่เล่นแล้วมันปลอดภัยแต่ผู้ วูดบอลเนี่ยเขาเล่นเขาไม่ปะทะกับใครเลย เขารักษาลำดับของตัวเองด้วยการทำยังไงให้คะแนนของตัวเองน้อย ไม่ต้องไปตีหรือไม่ต้องไปเบียดกับใคร นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกีฬาที่ให้การพัฒนาเรื่องความคิดด้วยคุณต้องวางแผนเป็นนะคะคุณต้องวางน้ำหนักเป็นเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเล่นเก่งคุณต้องซ้อมมากๆการซ้อมมากๆเนี่ยทำให้สมรรถภาพทางกายคุณดี ก็เราไปดูมาหลายสนามนะคะในชลบุรีมันก็เป็นสนามที่อยู่ในสนามฟุตบอลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเจอสนามนี้ก็แพงนะคะแต่เราก็ท่านนายกก็ให้นโยบายว่าเขาเดินทางกันมาทั่วประเทศนะคะก็อยากให้เขามีความสุขในการเล่นสนามมันสวยจริงๆสนามเนี่ยเป็นสนามกอล์ฟ9หลุมมองตรงไปเนี่ยทะเลอยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะแล้วก็เท่าที่สอบถามผู้เล่นทุกคนพอใจ นะคะก็มีความสุขเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนมาพักผ่อนหย่อนใจจริงๆนะคะเขามากันไกลๆอะค่ะสงขลาเชียงรายนะคะ หนองคายอุดรนะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถึงแม้ค่าสนามจะแพงก็ ลงทุนให้เขามีความสุขนะคะ
อุปนายกสมาคมกีฬาวู้ดบอลแห่งประเทศไทยยังเปิดเผยอีกว่าในปี 2025 ซึ่งจะมีการจัดศึก World Master Game ที่ไต้หวัน ก็เตรียมส่งนักกีฬาวู้ดบอลสูงอายุของไทยไปร่วมชิงชัยเพื่อโชว์ศักยภาพอีกด้วยค่ะ พรชนกฉลาดแย้มรายงาน